นิทานเรื่องการผจญภัยครั้งใหม่ของน้องใบบัว โกเต็งและชานมในป่าใหญ่หลังบ้าน
การเริ่มต้นผจญภัยครั้งใหญ่ของโกเต็งและชานม วันหนึ่งน้องใบบัวเจ้าของสุนัขสุดน่ารักตัดสินใจพาพวกเขาไปผจญภัยในป่าใหญ่หลังบ้าน ในป่าลึกพวกเขาได้พบกับกระต่ายน้อยตัวหนึ่งที่กำลังหลงทาง โกเต็งและชานมจึงช่วยกระต่ายน้อยหาทางกลับบ้าน ระหว่างทางเขาได้พบเจอกับลำธาร เพื่อไปถึงอีกฝั่งของป่า พวกเขาต้องข้ามลำธารใส ใบบัวพร้อมทั้งโกเต็งและชานมได้เดินข้ามลำธารนี้ไป ระหว่างทางพวกเขาบังเอิญไปเจอรังผึ้งรังใหญ่ พวกเขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ด้วยความสงสัย หลังจากผ่านเหตุการณ์ตื่นเต้น พวกเขากลับหลงทางในป่าใหญ่ โกเต็งใช้ความสามารถในการดมกลิ่นเพื่อหาทางออก ขณะที่กำลังสิ้นหวัง พวกเขาเห็นแสงไฟอยู่ไกลๆ โกเต็งและชานมพากันวิ่งไปหาแสงไฟนั้น แสงไฟนำทางน้องใบบัวและโกเต็งกับชานมออกมาจากป่าและถึงบ้านอย่างปลอดภัย หลังจากกลับมาจากการผจญภัยของพวกเขาเสร็จแล้ว น้องใบบัวก็หลับไปอย่างสบายใจ โกเต็งและชานมเฝ้าดูน้องใบบัวป่องอย่างเงียบๆ พวกเขารู้สึกภูมิใจในตัวน้องใบบัวที่กล้าหาญและไม่ยอมแพ้ต่อความกลัว โกเต็งและชานมรู้ว่าการผจญภัยในป่าครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่สำคัญสำหรับน้องใบบัว พวกเขาสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างน้องใบบัวเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีเป็นคุณค่าที่ไม่ควรถูกมองข้าม โดยเฉพาะในผู้ที่มอบสิ่งเหล่านี้ให้เราอย่างไม่มีเงื่อนไข